น่ากอด น่า love น่า like จริงโอ้ให้ตายเธอ อยากได้เธอเป็นแฟน ถ้าได้มาควงแขนฉัน love เลย
เฮ้ยอย่าติดบังไปนะ ระวังระวังระวัง เอา ระวังหลังระวังหลังพี่ แกดูหลังให้ฉันด้วย
ไหวไหม
ดูดูดูผู้คนที่ค่ะข้างหลังข้างหลังดูคนเขางงไหม คนเขางงไหมคนเขางงไหมดู
เฮ้ยใครวะ
เออดูคนเขางงไหม
ระวังรถเฉียวหน้าเบส
ร้องด้วยร้องด้วยออกเสียง